กล่องแล้วก็มาดูกัน โอ้โห มันคือเบอร์เกอร์สีน้ำเงิน สวยจังเลย แถมยังมีเฟรนช์ฟรายสีรุ้งด้วย เจ๋งสุดๆ มาลองกัน แต่ดูเหมือนเวนส์เดย์จะชอบใจที่เธอได้กระเทียมมากกว่านะ ตอนนี้ฉันจะกินเบอร์เกอร์สันส่วนของฉัน และยิ่งอร่อยเมื่อกินกับช็อกโกแลตด้วย จุ่มลงไปแบบนี้ ทีนี้ก็มาลองกัน กินหอมชื่นใจ อ๋อ มันไม่อร่อยอย่างที่คิดเลยอะฉันไม่ชอบอะ เวนส์เดย์ลองกระเทียมได้แล้ว จริงปะ ได้สิ เธอไม่ว่าอะไรนะ ฉันโยนทิ้งดีกว่า โอ้ยฉันอิ่มมากๆเลยอะกินเฟรนช์ฟรายต่อสิเร็วเข้า จริงด้วยจะลองเดี๋ยวนี้ หวังมันจะอร่อยกว่าเบอร์เกอร์กับช็อกโกแลตนะ จุ่มลงไปในช็อกโกแลตแล้วก็มาลองกัน เออแย่ที่สุดเลยอะฉันไม่ชอบเวนส์เดย์อย่ามาบังคับให้ฉันกินให้หมดนะ เออก็ได้จุ่มทุกอย่างลงไปในช็อกโกแลตแล้วจะกินทีเดียว ตอนนี้แหละฉันจะกินให้หมดเลย